สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับยายกิจแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายกิจก็สิมาอัปเดตชีวิตลุงพลให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวันที่ 29 เนาะค่ะเนาะ 29 กันยาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เราก็ได้ถ่ายไอ้มิวสิกวิดีโอเด้อค่ะเด้อ เป็น MV เพลงของลาวนั่นล่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็คนที่มาถ่ายมิวสิกน่ะ เพิ่นก็แต่งให้ลาวเนาะค่ะเนาะ เป็นหลายเพลงอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเฮาก็มาคอยอัปเดตไปนำกันอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เราก็มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอไว้นะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็มีป้าแตนนำเด้อค่ะเด้อ เป็นภาพที่แบบว่าลุงพลนั่งกรีดยางแม่นบ่พี่น้องคะ แล้วก็ป้าแตนเอาน้ำมาให้ มาให้กำลังใจประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกท่อนหนึ่งก็เป็นถ่ายมิวสิกวิดีโอตอนที่แบบว่าป้าแตนกับลุงพลไปทางสั่งส้มตำน่ะ แล้วก็มาเจอคุณนาย ก็สวัสดีคุณนายประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เป็นการเป็นงานของลาวเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็ดีใจนำลาวเนาะค่ะเนาะ สำหรับตอนเช้าค่ะพี่น้องคะ ลาวก็ได้เป็น MV เด้อค่ะเด้อ เป็นเพิ่นแต่งให้หลายเพลงอยู่เด้อค่ะเด้อ บาดนี้เพิ่นก็มาถ่ายทำทีละเพลงน่ะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ แล้วว่าไผแต่งหรือว่าเพลงหยังก็คอยติดตามกันอีกไปอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ มาฟังติดตามกันไปค่ะพี่น้องคะ แค่เพิ่นมาถ่ายมิวสิกไว้นะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ บาดนี้ข่าวที่สองค่ะพี่น้องคะ หลังจากลาวถ่ายอัน MV เสร็จแล้วแม่นบ่พี่น้อง พวกเราก็เลยพากันเดินทางค่ะพี่น้องคะ เดินทางไปเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะ อยู่อำเภออันบ้านลุงพลอยู่น่ะพี่น้องคะ อยู่อันจังหวัดของลุงพลอยู่น่ะเนาะค่ะเนาะ ไปเกี่ยวข้าวซอยพ่อซอยแม่ล่ะ ซอยลุงเนาะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ อันเป็นอันชื่อว่าวานอนน่ะ วานอนนิวาสนี่แหละค่ะพี่น้องคะ บ้านลุงพลอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปเกี่ยวข้าวซอยอ้ายซอยพี่ชายพี่น้องคะน่ะ พ่อแม่ก็ไปเกี่ยวนำ มีพ่อมีแม่ มีอ้ายล่ะ มีป้า แล้วก็มีลุงพล แล้วก็มียูทูบเบอร์หลายช่องค่ะพี่น้องคะ ไปเกี่ยวข้าวซอยค่ะพี่น้องคะ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ ก็พานั่งกินข้าวกัน แล้วก็เพิ่นก็อัปเดตเรื่องเพลงมิวสิกวิดีโอนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มั่นใจแล้วพี่น้องคะ ว่าเรื่องคดีก็สิเรียบร้อยแล้ว ผู้ที่เพิ่นแต่งเพลงให้นะ เพิ่นก็รู้เนาะค่ะเนาะว่าเหตุการณ์มันเป็นจั่งใด แต่เพิ่นบ่อยากเว้าตอนนี้ค่ะพี่น้องคะ คือเว้าง่ายๆว่าลุงพลบ่ถูกจับแท้พี่น้องคะ ลุงพลบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เว้าทำนองแบบนี้ไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ บาดทีนี้หลังจากเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องคะ บาดทีนี้ก็ทนายค่ะพี่น้องคะ ทนายก็เดินทางไปหาลุงพลนำเด้อค่ะเด้อ ทนายเดินทางไปอันหน้าอันวานอนที่วานอนนิวาสค่ะพี่น้องคะ หม่องลุงพลเกี่ยวข้าวอยู่นั่นล่ะ ไป สภ. อันตำรวจนะคะพี่น้องคะ ไปแจ้งความอยู่สถานีตำรวจอันวานอนนิวาสเนาะค่ะเนาะ ว่ามีคนที่แบบว่าปลอมเพจขึ้นมาเด้อค่ะเด้อ ปลอมเพจลุงพลที่ยายกิจเคยเว้าอันนี้ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ที่มื้อก่อนกับอีกอาทิตย์ที่แล้วเนาะพี่น้องคะ ว่าลุงพลกับป้าแตนเพิ่นก็มาเคยแกล้ง เพิ่นมาหั่นแจ้งข่าวอยู่เฟซบุ๊กแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ ว่ามีคนปลอมเพจลาวแม่นบ่พี่น้องคะ ก็ยายกิจเคยเว้าแล้ว แต่ว่าลาวบ่ทันไปแจ้งความพี่น้องคะ บัดทีนี้มื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ บัดนี้ทนายเพิ่นก็เลยเดินทางไปหาลุงพลอยู่หม่องท่งนาเกี่ยวข้าวว่าซั่นเถาะ ก็เลยรับตัวลาวไปกับป้าแตนไปแจ้งความอยู่อัน สภ. วานอนนิวาส อยู่จังหวัดที่ลาวไปเกี่ยวข้าวนะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ ไปแจ้งความไว้ไปเป็นหลักฐานน่ะพี่น้อง เพราะว่ามีคนน่ะปลอมเพจเพิ่นน่ะพี่น้องคะ เอาชื่อลุงพลแล้วก็นามสกุลเลานำ ก็ชื่อลุงพลนำ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เอาชื่อเต็มนำ นามสกุลเต็ม แล้วก็ไปทำกลุ่มพวกกลุ่มคน กลุ่มลุงพลน่ะ ประมาณนี้พี่น้องคะ แต่เอาชื่อเลานามสกุลเลาแล้วก็ไปตั้งกลุ่มลุงพลน่ะ มีผู้ติดตามประมาณ 57,000 กว่าคนน่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ แต่งตั้งมาแล้ว ทำเพจอันนี้มาแล้วประมาณได้ 2 เดือนมันเถาะ ทนายเพิ่นก็เลยติดตามน่ะพี่น้องคะ ไปเบิ่งน่ะพี่น้องคะ มันบ่แม่นเพจลุงพลเด้อค่ะเด้อ กะไปแจ้งความไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ถ้าสมมุติเฮาบ่แจ้งความแม่นบ่พี่น้องคะ ถ้าสมมุติมีกรณีคนแบบผู้เขาเสียหาย ผู้เขาบริจาคตังไปเลยนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะ เพิ่นก็จะมาเอาความผิดกับลุงพลได้แม่นบ่พี่น้องคะ ถ้าลุงพลบ่ไปแจ้งความแม่นบ่ นั่นล่ะ ทนายเพิ่นก็เฮ็ดงานรอบคอบค่ะพี่น้องคะ ก็เลยพาลุงพลไปแจ้งความไว้ ไปบันทึกประจำวันไว้ แล้วก็แจ้งความไว้นำ เพื่อจะดำเนินการต่อไปกับ ปอท. น่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้เนาะ แต่มื้อนี้คือว่าแจ้งความไว้แล้วก็บันทึกประจำวันไว้นำเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อวันที่ 2 เดือนตุลาคม คุณอุ๊บวิริยะ <coughs> แล้วก็ลุงพล แล้วก็ทีมทนาย ก็จะไปดำเนินคดีอยู่กับ ปตท. ต่อไปนะพี่น้องคะ กับ ปอท. ต่อไปเนาะค่ะเนาะ เรื่องกับเพจนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เพจที่แบบว่าปลอมเพจของลุงพลขึ้นมา ว่าเป็นชื่อนามสกุลของเรา หรือเราเอารูปหน้าเราลงนำพี่น้องคะ เพจนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ทำมาแล้ว 2 เดือนนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ก็สิเดินทางไปแจ้งความต่อไปในวันที่ 2 ตุลาคมเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้คือว่ามาแจ้งความไว้พี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ มื้อวันที่ 2 ก็สิไป ปอท. ไปดำเนินคดีเรื่องนี้ละ อันเพจนี่ล่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับเพจปลอมเนาะค่ะเนาะ ว่าลุงพลเราเคยบอกไว้แล้ว แต่เราแค่บ่ทันไปแจ้งความนะพี่น้องคะ ที่ไอ้กิจเว้าข่าวไปแล้วล่ะ เพจปลอมนั่นน่ะ อันว่าให้ที่เฮาระวังให้ซอยกันแม่นบ่พี่น้องคะ นั่นล่ะ เฮาก็ระวังอยู่ แต่ว่าพวกเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แม่นบ่พี่น้องคะ แบบตอนนี้คือว่ามีคนติดตามหลายแม่นบ่ ตั้ง 50,000 กว่าคนบ่ ทนายเพิ่นก็เลยไปเบิ่งค่ะพี่น้องคะ มันเป็นแบบว่า อันเป็นเพจปลอมว่าเป็นของลุงพลก็จริง แต่ว่ามันเป็นแบบว่าแฝงด้วยความบ่ดีเข้ามานะ ทนายเพิ่นก็เลยสิไปจัดการแจ้งความเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับเรื่องเพจค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตน แล้วก็ซอยดูแลสอดส่องกันไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ เฮาก็เลย <coughs> ขอโทษเด้อค่ะเด้อ แล้วบัดทีนี้อันเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่น้องคะ เรื่องอันนักข่าวช่องอมรินทร์เด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิเดินทางกลับกรุงเทพฯมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ มื้อวันที่ 29 กันยานี่ละ แต่ว่าสิได้มาอีกหรือบ่ได้มาอีกก็บ่ทันฮู้เด้อค่ะเด้อ เฮาก็คอยติดตามกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้กำลังเดินทางกลับค่ะพี่น้องคะ ป้าถอนก็ห่อข้าวให้ กล่าวของฝากให้นำเนาะค่ะเนาะ ให้ไปกินกลางทางนั่นนะ สำหรับน้องนัทเด้อค่ะเด้อ กับทีมงานเดินทางกลับมื้อนี้วันที่ 29 ค่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้สำหรับคุณตาชาญเด้อค่ะเด้อ คุณตาชาญก็มาบ้านป้าถอนคือกันเด้อค่ะ มื้อนี้ อันแบบว่าได้ยินข่าวว่าอัน นักข่าวช่องอัมรินทร์สิกลับกรุงเทพแม่นบ่พี่น้องคะคุณตาชาญมื้อนี้ก็มาบ้านป้าถอนคือกันค่ะพี่น้องคะว่าเอาเป็ดย่างมาฝากว่าซั่นพี่น้องคะว่าให้ไปกินกลางทางว่าซั่นเนาะค่ะเนาะเราบอกว่าเราสิเอาเป็ดย่างมาฝากค่ะพี่น้องคะแต่ว่า นักข่าวเอาบ่เอานี่ยายกิจบ่เห็นเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นก็บอกตาชาญเพิ่นมาหาบ้าน ป้าถอนมันถอเอาเป็ดย่างว่าไปฝากนักข่าวนี่เขาไปกินนำกลางทางว่าซั่นประมาณนั้นเด้อค่ะพี่น้อง บาดทีนี้ยายกิจก็ว่าเอาเป็ดย่างมาฝากมันก็ จังใดก็บ่ฮู้จักล่ะพี่น้องคะเนาะให้ก็แล้วแต่เพิ่นก็แบบว่าหวังดีนั่นล่ะเนาะเพิ่นเอาของมาฝากค่ะพี่น้องคะแต่ว่านักข่าวสิเอาไปกินบ่กินก็ยายกิจก็บ่ฮู้นำค่ะพี่น้องคะเพราะว่านักข่าวเพิ่นเดินทางกลับมื้อนี้พี่น้องคะเนาะแต่สิได้มาใหม่บ่ได้มาใหม่บ่ฮู้เฮาก็คอยติดตามมาอีกเนาะค่ะเนาะว่าได้กลับมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับอันข่าวมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะเฮาก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงพลเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเราก็บ่รู้แม่นบ่พี่น้องคะว่ากฎหมายแบบใดแม่นบ่ผู้ใดก็เฮ็ดเพจปลอมเรามาหลายแม่นบ่พี่น้องคะเอาหน้าเราเนี่ยล่ะไปลงแม่นบ่แล้วก็เขียนว่าชัยพลวิภาแล้วก็ นามสกุลของเรานำแล้วก็ชื่อเรานำก็ชื่อเล่นเรานำน่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตั้งเพจขึ้นมาตั้งกลุ่มขึ้นมาแม่นบ่แล้วก็แฝงด้วยความบ่ดีไว้ไปนำนะพี่น้องคะแล้วก็คล้ายๆว่าทำคล้ายๆแบบว่ากลุ่มลุงพลนะพอกลุ่มลุงพลเสร็จแล้วแม่นบ่ก็แฝงความบ่ดีเข้าไปแม่นบ่แล้วบัดทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าอันคนที่แบบว่าผู้เขาสูญเสียอีหยังแม่นบ่พี่น้องคะเขาก็จะมาเอาเรื่องกับลุงพลได้แม่นบ่ล่ะถ้าลุงพลบ่ไปแจ้งความแม่นบ่ทนายเพิ่นก็ล่ะเลยระวังค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็เลยพาลุงพลไปแจ้งความนั่นล่ะแจ้งความเรียบร้อยแล้วแล้วก็บันทึกประจำวันไว้แจ้งความไปนำแล้วก็มื้อวันที่2ตุลาคมก็สิเดินทางมีหมอปลาลุงพล ทนายความแล้วก็คุณอุ๊บวิริยะจะไปที่ปอท.ไปดำเนินคดีเรื่องนี้ต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะสำหรับเพจนี้เด้อค่ะเด้อแล้วก็นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะก็มาสรุปย่อยฟังเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้ลุงพลเราเฮ็ดหยังยามมื้อเช้าเนาะเราได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเป็น MV เด้อค่ะเด้อเป็นเพลงของเราสิได้ร้องแล้วก็เราถ่ายวิดีโอมิวสิกวิดีโอไว้แล้วนะคะพี่น้องคะหลายเพลงอยู่เด้อค่ะเด้อเรากับป้าแตนนี่ล่ะพี่น้องคะเนาะแล้วการที่สองก็คือว่าสรุปแล้วว่า เราไปเกี่ยวข้าวซอยพี่ชายเราอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเราค่ะพี่น้องคะก็เกี่ยวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยูทูบเบอร์ก็ไปซอยเกี่ยวนำเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็มา ทนายก็ไปหาเพิ่นอยู่ทุ่งนาแล้วก็เอาเพิ่นไปแจ้งความเรื่องเฟซปลอมนี่แหละค่ะพี่น้องคะทนายก็ดูแลเป็นอย่างดีเนาะค่ะเนาะมาที่อีกอันนึงก็คือนักข่าวค่ะเดินทางเข้ากรุงเทพนี่แหละค่ะพี่น้องคะแต่สิได้นักข่าวช่องอัมรินทร์เนาะค่ะเนาะก็สิได้มาอีกบ่มาอีกเฮาก็คอยติดตามกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะนั่นล่ะสำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็คอยติดตามนำเพจยูทูบเบอร์ก็ได้เนาะค่ะเนาะถ้านักข่าวเพิ่นบ่มาเฮ็ดข่าวอีกเพิ่นบ่พี่น้องค่ะเฮาก็คอยติดตามนำช่องยูทูบเบอร์กันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะสำหรับบ้านกกอกมื้อนี้ก็ข่าวก็มีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ยืนเคียงข้างไปจนกว่าคดีจะแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ยายกิจว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ยที่ยายกิจไปออกคลิปว่าหั่นนะพี่น้องคะ แบบว่าเพิ่นก็ตั้งตำรวจชุดใหม่เข้ามาจั่งซี้ เรื่องมันก็คงคลี่คลายไปด้วยทางไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ บอกว่าบิ๊กแป๊ะเพิ่นก็มาให้สัมภาษณ์แม่นบ่พี่น้องคะ เพิ่นก็สิบ่ถิ่มคดีนี้แม่นบ่ เพิ่นก็สิทำให้แจ้งกระจ่าง สิทำให้ถูกต้องนะพี่น้องคะ ก็เพิ่นก็สิแบบว่าดูแลคดีนี้เนาะค่ะเนาะ เราก็รอคอยค่ะพี่น้องคะ ก็เพิ่นก็สิมาตั้งตำรวจใหม่มาแม่นบ่พี่น้องคะ ชุดเก่าก็สิแบบว่าถ้าทำบ่ถูกต้องก็สิแบบว่าเฮาก็คอยดูแล เฮาก็คอยเบิ่งเป็นต่อจากนี้เป็นต้นไปค่ะพี่น้องคะ ว่าสิเกิดจั่งใดขึ้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับลุงพลก็สบายใจแล้วค่ะพี่น้องคะ สำหรับยายกิจได้สบายใจเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมุติว่าตำรวจชุดใหม่เพิ่นสิมาดูแลแม่นบ่พี่น้องคะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เป็น ผบ.ตร. คนใหม่เข้ามาแม่นบ่พี่น้องคะ นั่นล่ะ เฮาก็คอยติดตามเพิ่น แล้วก็ให้กำลังใจเพิ่นเนาะ เพิ่นก็บอกว่าแล้วว่าเพิ่นก็สิบ่ถิ่มคดีนี้ เพิ่นก็สิดูแลดีๆ แล้วก็จับตัวคนร้ายได้แน่ค่ะพี่น้องคะ เพิ่นแค่คอยรอแถลงซื่อๆ ว่า ผบ.ตร. คนใหม่เข้ามา เพิ่นก็จั่งสิมาแถลงประมาณนี้ ยายกิจคิดว่าแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ติดตามนำทางช่องยูทูบก็ได้ค่ะพี่น้องคะ ถ้านักข่าวเพิ่นบ่มีเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ